สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผมนี้พบกับเพชรน้ำหยดร้องเพลงสดกันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ชีวิตผมมันน่าสงสารเหลือเกิน ก็จะมาร้องเพลงสดๆให้ฟังนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ คือตัดต่อวิดีโอก็ยังไม่เป็นนะ <laughs> ก็ทุกอย่างก็จะเป็นการร้องสด ไม่มีการแบบตัดต่ออะไรใดทั้งสิ้นนะครับ คือจะไหลยาวไปเลย แรกๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ คือผมก็ไม่มีอะไรมาก คืออายุก็เริ่มมากขึ้นแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่จะมอบความสุขให้ทุกคนได้ก็ร้องเพลงให้ฟังแล้วกันดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันดีกว่า เอาแบบร้องสดๆเนาะ มีดนตรีคอนิดๆ โอเคไหมครับ เอาเพลงนี้ดีกว่าฮะ เพลงนี้ผมชอบมากเลย เป็นเพลงของพี่สาร สานศิลป์นะครับ เป็นเพลงของพี่สาร สานศิลป์ เพลงว่ามีเพลงชื่อเพลงขอบใจเด้อครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ
อย่าปล่อยมือฉัน
เพลงมันอาจจะมีโฆษณานะฮะ รอแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นโฆษณาของช่องเขาครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มีไผ เป็นคนเฒ่าๆออกจะเหงาๆ แต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้ คือถูกเทตอนเฮารู้สึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากยา เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวังนั่งซื่อๆก็รู้สึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายพอสิฮักไผก็ใจอักเสบเขาก็ไปตามสเต็ปแต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิ่มเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไปก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง ขอบคุณ สำหรับเพลงนี้นะครับขอบคุณพี่สาร สานศิลป์ที่ ได้ทำเพลงนี้ออกมาได้ ดีมากๆเลยครับ คือถูกเทตอนเฮารู้สึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากยา เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวังนั่งซื่อๆก็รู้สึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายพอสิฮักไผก็ใจอักเสบเขาก็ไปตามสเต็ปแต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิ่มเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิ่มเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งไห้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง จังใดก็ขอบใจเด้อ ขอบใจโตอีหลี ขอบคุณความรักดีๆ ขอบคุณที่มีใจให้กันตลอดมา ถึงแม้ว่าเธอจะจากไป ก็ขอให้เราเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะครับ
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมายพร้อมผ่อน 0%นะ
จบไปแล้วนะ <laughs> เพลงสดเพลงนี้ผมชอบมากเลยเพลงขอบใจเด้อเพลงนี้ครับ ก็ ขอเสียงตบมือหน่อย <laughs> เสียงตบมือมาช้ามากเลย ขอบคุณมากครับ บางที คนที่ดูอยู่อาจจะตบมือให้ผมก็ได้ตบมืออีกทีนึง โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลย ก่อนจะจบ คลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่องใหม่นะครับช่องเพชรน้ำหยดร้องสดให้ฟังทุกวันนะครับ ช่วงนี้ก็จะปล่อยไปวันละ1เพลงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ